Master of Adventure หรือเจ้าแห่งการผจญภัย Suzuki V-STROM 1050 XT รถที่ถูกสร้างมาเพื่อการผจญภัยอย่างแท้จริง ถูกพัฒนามาจนถึงปัจจุบัน และแน่นอนครับสำหรับโฉมใหม่ของเจ้า Suzuki V-STROM 1050 XT คันนี้นะครับ ถูกถ่ายทอดนะครับพันธุกรรมนะครับการดีไซน์นะครับจากรถในตำนานอย่าง DRZ ที่เป็นเจ้าแห่งทางฝุ่นนะครับและยังถูกผสมผสานนะครับรวมเข้ากับตัว DR Big ที่เป็นรถ production นะครับจึงถูกหลอมรวมนะครับมาเป็นเจ้า V-STROM 1050 XT คันนี้ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ท่ามกลางขุนเขา เพื่อนๆอาจจะคิดว่าผมมาขี่รถไกลถึงออสซี่หรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกเช่นเคยนะครับสไตล์ของแทนธรรมชาติก็ต้องอยู่กับสถานที่แบบนี้อย่างแน่นอน วันนี้ข้อมูลของเจ้า V-STROM 1050 XT คันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวตามไปชม กันได้เลยครับ
Either way, I don't need love, just a pocket full of dead friends. Could give a fuck what they saying, I'm an all 10. Like going up, I pull up in that new Benz. Could give a fuck what they saying, I'm an all 10. I just linked the O in the hotel lobby. I hit it, then I go home, roll with Shawty. Make a song about the box, got me feeling like Roddy. They know I'm a pop, ain't shit gon' stop me.
สำหรับเรื่องแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือเครื่องยนต์ V-Twin นะครับ 90 องศา DOHC Double Overhead Camshaft นะครับ 1,037 cc นะครับกำลังเหลือล้นมากนะครับ และในส่วนของเครื่องยนต์ V-Twin บล็อกนี้นะครับก็ได้ถูกใส่ในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ Ride by Wire นะครับและมีเทคโนโลยีนะครับเรือลิ้นเร่งนะครับให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของกระบอกสูบนะครับซึ่งในเรือลิ้นเร่งเนี่ยมีลิ้นผีเสื้อนะครับที่มีการทำงานนะครับแบบอิสระนะครับผลัดกันเปิดผลัดกันปิด จึงทำให้เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ smooth มากๆนะครับสำหรับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นรอบต่ำนะครับรอบสูงหรือรอบกลางนะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับได้มาทดลองแล้ว ผมจะบอกเลยว่าปื๊ดสุดๆ บิดกระเด้งเร่งล้อยกแน่นอนนะครับสำหรับการเดินทางในวันนี้ครับในความเร็วสูงๆเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีความ smooth มากๆครับการเรียกรอบต่างๆนะครับไม่มีการสะดุดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับและแน่นอนครับสำหรับการนำมาขี่ในทาง trail แบบนี้เนี่ยเขาก็ตอบโจทย์มากนะครับสำหรับเรือลิ้นเร่งชุดนี้มันทำให้การเดินทางในการกลับรถเดินรอบเครื่องเบาๆเนี่ยเขามีความ smooth มากๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของเครื่องยนต์บล็อกนี้ของทาง Suzuki เลยก็ว่าได้ครับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับมีการระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับแรงม้าสูงสุดนะครับที่เขาทำได้ก็อยู่ที่ 107 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 100 นิวตันเมตรนะครับที่ 6,000 รอบนะครับมาไวมากๆ
ตอนนี้นะครับเราจะมาทดสอบในส่วนของช่วงเกียร์ของเจ้า Suzuki V-STROM 1050 XT นะครับ มาดูกันว่าช่วงเกียร์เขาเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งหมด 6 เกียร์ เกียร์ 1 นะครับ 2 ครับ 3ครับ 4ครับ 5ครับ 6ครับ
และแน่นอนครับสำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับเขาก็ได้ถูกติดตั้งนะครับในส่วนของระบบ traction control นะครับ traction control ชุดนี้นะครับยังให้ปรับระดับได้ถึง 3 ระดับนะครับและสามารถปิดได้ด้วยนะครับเมื่อเราทำการขับขี่ในทางเทรลในส่วนของประเด็นถัดมานะครับนั่นก็คือระบบช่วงล่างนะครับช่วงล่างด้านหน้านะครับเป็นแบบ telescopic นะครับสามารถปรับแข็งอ่อนได้นะครับด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวนะครับทำงานคู่กับ swing arm นะครับที่สามารถปรับระดับได้เช่นกันนะครับได้ทั้ง compression preload และ rebound นะครับช่วงล่างแบบเทพๆเลยก็ว่าได้นะปรับระดับได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับการดีไซน์ออกแบบช่วงล่างชุดนี้สอบผ่านเลยครับเข้าโค้งออกโค้งหนึบมากๆแล้ววันนี้นะครับก็ได้ลองทั้งทางดินและทางดำเนี่ยไม่ว่าคุณจะขับขี่ที่ไหนครับเขาคือ Master of Adventure ของแท้จริงๆครับถัดลงมานะครับคือระบบเบรกด้านหน้าเนี่ยเขาก็ให้มาเป็นแบบดิสคู่ทำงานคู่กับปั๊มคาลิปเปอร์4ลูกสูบนะครับของโตกิโกะนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นดิสเดี่ยวนะครับทำงานคู่กับปั๊มลูกสูบเดี่ยวนะครับของโตกิโกะเช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมระบบ ABS ปรับได้ถึง 2 ระดับเลยนะฮะระบบเบรกชุดนี้นะครับมีการไล่น้ำหนักทำได้ดีมากๆเลยเอาอยู่ชัวร์ครับในส่วนของเทคโนโลยีนะครับที่เป็นประวัติการเลยก็ว่าได้นะครับที่ถูกนำเข้ามาพัฒนาใส่ในส่วนของ Suzuki V-STROM 1050 XT คันนี้นะครับมาเริ่มกันที่ระบบแรกนะครับระบบ IMU นะครับที่มีหน้าที่นะครับในการคำนวณประมวลผลนะครับของการเอียงองศาของรถต่างๆนะครับทั้งหมด 3 แกนนะครับ6 ทิศทางนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับแกน IMU นะครับก็จะทำงานร่วมกับระบบการขับขี่นะครับอย่างเช่น Motion Track Brake System นะครับที่จะช่วยนะครับเวลาท่านเลี้ยวมีองศารถและความเร็วที่ไม่เพียงพอหรือว่าความเร็วที่เกินนะครับตัวเซ็นเซอร์ IMU นะครับจะสั่งการไปที่ระบบเบรกนะครับแล้วก็มีการช่วยนะครับในการเบรกนะครับเพื่อให้มีความเร็วที่เหมาะสมนะครับสำหรับการเลี้ยวโค้งต่างๆนะครับและในส่วนถัดมานะครับฟังก์ชัน Hill Hold Control System นะครับเป็นฟังก์ชันที่จะเข้ามาช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับขณะที่จอดรถบนทางลาดชันแล้วเราจะสตาร์ทนะครับออกตัวเนี่ยในส่วนนี้นะครับเจ้าระบบ IMU ครับเขาก็จะประมวลผลนะครับว่ารถเราเนี่ยมีระยะองศาที่ตั้งชันเกินไปนะครับสำหรับการออกตัวเนี่ยเขาก็เข้ามาช่วยนะครับในการเบรกนะครับในส่วนของเบรกหลังทั้งหมด 30 วินะครับเพื่อที่จะให้ท่านนะครับเตรียมตัวนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วก็ใส่เกียร์เพื่อจะบิดคันเร่ง จะทำให้การออกตัวบนทางลาดชันนั้น smooth มากยิ่งขึ้น และในส่วนนะครับของฟังก์ชัน Slope Dependent Control System นะครับนั่นก็คือระบบคอยช่วยเวลาเราลงจากที่ลาดชันนะครับตรงนี้นะครับระบบ IMU ก็จะประมวลผลว่าความลาดชันเนี้ยกับความเร็วเนี้ยไม่เหมาะสมแน่นอน เขาจะทำการเพิ่มในส่วนของ Engine Brake นะครับเพื่อให้รถมีความเร็วที่เหมาะสมนะครับสำหรับการลงในความลาดชันนั้นๆนะครับและอีกหนึ่งรายละเอียดนะครับที่ถูกใส่ใจมานะครับไล่น้ำหนักให้เบาลงมานะครับนั่นก็คือระบบเฟรมนะครับที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับแบบ twin spar นะครับมีความแข็งแกร่งนะครับ swing arm ที่มีน้ำหนักเบาสุดๆเลยนะครับซึ่งน้ำหนักของเจ้า V-STROM 1050 XT คันนี้นะครับก็อยู่ที่ 247 กิโลกรัมนะครับมาในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆนะครับเรามาเริ่มกันที่เบาะ 2 ตอนนะครับในส่วนของเบาะของผู้ขับขี่นะครับสามารถปรับระดับความสูงได้ด้วยนะครับให้เหมาะสมกับสรีระของผู้ขับขี่นั่นเองนะครับความสูงเบาะนะครับก็จะอยู่ที่ 850 มิลลิเมตรนะครับจากพื้นนะครับสิ่งที่น่าประทับใจเลยก็คือการเลือกใช้วัตถุดิบนะครับในส่วนของเบาะเนี่ยทำได้ดีมากนะครับนุ่มสุดๆเลยนะครับในส่วนถัดมานะครับวงล้อนะครับเป็นวงล้อแบบขึ้นซี่ลวดนะครับเป็นวงล้อแบบ tubeless นะครับและมีความแข็งแรงยางที่ให้มานะครับเป็นของ Bridgestone Battlax นะครับยางหน้านะครับ 110/80 ขอบ 19 นะครับส่วนยางหลังนะครับ 150/70 ขอบ 17 นะครับการเข้าโค้งของเขานะครับกับยางชุดนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าขนาดฝนตกวันนี้นะครับก็ยังทำได้อย่างมั่นใจนะครับถือว่าสอบผ่านครับสำหรับชุดช่วงล่างล้อและยางชุดนี้ ในส่วนถัดมานะครับนั่นก็คือระบบชิวหน้านั่นเองนะครับซึ่งชิวหน้าชุดนี้นะครับก็จะเป็นระบบ manual นะครับงัดขึ้นนะครับแล้วก็สไลด์ขึ้นนะครับแล้วก็ล็อกลงอีกทีหนึ่งนะครับก็ถือว่าทำงานได้ดีครับสามารถตัดลมนะครับสำหรับการเดินทางไกลๆเนี่ยทำให้ผมไม่ค่อยโดนลมปะทะนะครับเยี่ยมมากๆเลยครับระบบไฟนะครับ Full LED ทั้งคันนะครับด้านหน้านะครับเป็นไฟหน้าที่ถูกดีไซน์มาจากรถ Dia Big นะครับในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับมองได้อย่างชัดเจนนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับระบบไฟก็จะเป็นในสไตล์รังผึ้งนะครับระบบเรือนไมล์แบบ Full LCD นะครับบอกฟังก์ชันการใช้งานแบบครบคันเลยครับเลขความเร็วนะครับรอบเครื่องยนต์นะครับแบตเตอรี่นะครับจับทริปเอเวอเรสระยะทางรวมนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของการปรับตั้งค่า traction control โหมดในการขับขี่แล้วก็ในส่วนของการปรับระดับ ABS นะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับสามารถปรับได้ด้านซ้ายมือของประกับนะครับจะมีปุ่มโหมดให้กดนะครับเป็นจอยสติ๊กอยู่นะครับตรงนั้นก็สามารถออกแบบมาใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับระบบ Cruise Control นะครับวันนี้ผมได้ลองทดลองแล้วจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวลองไปชมกันเลยครับ
ระบบเทคโนโลยีที่ให้มาในส่วนของเจ้า V-Strom คันนี้นะครับนั่นก็คือระบบ Cruise Control นะครับผมจะทำการทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับโดยการง่ายๆครับเราได้ความเร็วและเกียร์ที่ถูกต้องแล้วนะครับเราก็กดปุ่ม Cruise Control นะครับหนึ่งครั้งการเริ่มใช้ Cruise Control คือการกดยืนยันที่ปุ่มเซตนะครับที่กดปุ่มเซตในฝั่งซ้ายของประกับนะครับก็คือการกดปุ่มลงนะครับ และตอนนี้ครับผมก็ได้ใช้ Cruise Control เรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็นการทดสอบนะครับให้เพื่อนๆชมไม่ควรนำไปลอกเลียนแบบ ซึ่งประโยชน์ของเขานะครับก็จะมีมากๆเลย ถ้าเราใช้ในสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆนะครับ cruise control ชุดนี้จะสามารถล็อกความเร็วได้ที่เกียร์ 4 นะครับความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ Suzuki V-STROM นะครับเขามีโหมดการขับขี่มาให้ถึง 3 โหมดนะครับในส่วนของโหมด A เนี่ยจะเป็นโหมดขับขี่ในรูปแบบ Racing นะครับและในโหมด B นะครับก็จะเป็นในรูปแบบของการใช้งานทั่วไปนะครับและในโหมด C นะครับก็จะเป็นการใช้งานในส่วนของการขับขี่ในทางที่แบบเปียกอย่างเช่นวันนี้นะครับในส่วนของดีไซน์นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า V-STROM มาอย่างเนิ่นนานเนี่ยตอนนี้นะครับก็ได้ถูกดีไซน์ครับให้มีความสปอร์ตคมเข้มมากยิ่งขึ้นครับมีเส้นตรงนะครับจากปลายสุดพุ่งตรงนะครับในส่วนของถังน้ำมันเลยนะครับทำให้ดูมีความปราดเปรียวสปอร์ตและดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับถังน้ำมันถังนี้นะครับมีความจุนะครับ20 ลิตรนะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับก็อยู่ที่ 24.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับในส่วนของการป้องกันและ protect นะครับในส่วนของตัวรถต่างๆนะครับเริ่มตั้งแต่การ์ดแฮนด์นะครับที่ให้มาจากโรงงานเลยครับถัดลงมาด้านล่างนะครับ crash bar นะครับต้องขอบอกเลยว่ารายละเอียด detail ในการ protect รถนะครับออกแบบมาได้อย่างดีมากๆนะครับนอกจาก crash bar นะครับที่ให้มา protect ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเขายังมีเพจอลูมิเนียมนะครับที่ป้องกันในส่วนของแคร้งเครื่องนะครับอยู่ด้านหน้าและด้านหลังนะครับของตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นการ์ดขนาดเล็กตรงนี้ก็เป็นการใส่ใจในรายละเอียดนะครับด้านหลังนะครับในส่วนของเพจนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับกล่องปี๊บนะครับทั้งจากโรงงานหรือว่าจะออกมาซื้อของแต่งด้านนอกนะครับทางซูซูกินะครับก็ออกแบบในส่วนของจุดยึดมาให้นะครับอย่างดีนะครับและแน่นหนาในส่วนของท่อนะครับที่มีการออกแบบนะครับยกสูงครับเพื่อให้เข้ากับการขับขี่ในทาง trail เผื่อเราต้องไปลุยน้ำนะครับตรงนี้เขาก็มีการยกของปลายท่อนะครับให้สูงขึ้นนะครับเพื่อการลุยนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ให้มานั่นก็คือพอร์ต USB ชาร์จนะครับสามารถชาร์จโทรศัพท์นะครับในส่วนของใต้เบาะนะครับเขายังใส่ใจในส่วนของพอร์ตชาร์จ 12 โวลต์นะครับและแน่นอนครับ detail ที่เล็กและละเอียดอ่อนสำหรับการเดินทางขาตั้งคู่ครับตรงนี้ก็เป็น detail เล็กๆนะครับที่ทาง Suzuki V-STROM 1050 XT ใส่มาให้ด้วยนะฮะมาในส่วนของ riding position นะครับวันนี้นะครับในการเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับเดินทางมายังจังหวัดสระบุรีนะฮะทั้งไฮเวย์นะครับหรือว่าการเข้าโค้งเลี้ยวโค้งต่างๆภายในอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ้ารถ V-STROM 1050 XT คันนี้นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานในการเดินทางได้เป็นอย่างดีนะครับและออปชันต่างๆนะครับที่ช่วยขับอำนวยความสะดวกให้กับผมนะครับในการเดินทางเนี่ยบอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆเลยครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเขาคือเจ้าแห่งการผจญภัยอย่างแท้จริงเหมาะสมแล้วครับที่เขาได้ฉายาว่า Master of Adventure นะครับความคุ้มค่าของเขานะครับนั่นก็คือราคาอยู่ที่ 119,000 บาท เท่านั้นครับ คุณก็จะได้เป็นเจ้าของรถคันนี้แล้วนะฮะ และในส่วนของสีสันนะครับของเจ้า Suzuki V-STROM 1050 XT คันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 3 สีนะครับก็จะมีสีข้างๆผมนี้ก็คือสีส้มขาวนะครับแล้วก็จะมีสีเหลืองนะครับแล้วก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับข้อมูลต่างๆที่ผมพยายามรวบรวมมาเนี่ยเพื่อนๆก็ไปลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่ามีความคุ้มค่าหรือเปล่า การเดินทางวันนี้นะครับก็จะไม่เกิดขึ้นได้เลยนะครับถ้าไม่ได้ถูกการเอื้ออำนวยนะครับจากทาง Suzuki Motor Sales Corporation ประเทศไทยจำกัดนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับต้องขออภัยนะครับในบางข้อมูลนะครับที่อาจจะตกหล่นลงไปนะครับยังไงก็ต้องขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน เป็นกำลังใจให้กับแทนธรรมชาติคนนี้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะเจอกันบ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับท่านผู้ชม